ขอปฏิญาณก้มกราบกรานแทบ
มิ
ธัมมังนัมสสา มิ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนามามิ
สังฆังนามามิ
กราบนมัสการพระอาจารย์พร้อมกันเลยนะครับ
กราบนมัสการพระอาจารย์
กราบนมัสการพระอาจารย์
ต่อไปเป็นการกล่าวคำปฏิญาณตน ขอให้ทุกท่านกล่าวตามค่ะ ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะขอตั้งสัตย์ปฏิญาณว่า
จะขอตั้งสัตย์ปฏิญาณว่า
ข้อที่หนึ่ง
ข้อที่หนึ่ง
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะมีเมตตาต่อกัน
จะมีเมตตาต่อกัน
ข้อที่สอง
ข้อที่สอง
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะมีความสามัคคีกัน
จะมีความสามัคคีกัน
ข้อที่สาม
ข้อที่สาม
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะให้อภัยซึ่งกันและกัน
จะให้อภัยซึ่งกันและกัน
ข้อที่สี่
ข้อที่สี่
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะไม่นำวิชาสมาธิ
จะไม่นำวิชาสมาธิ
ไปใช้ในทางที่ผิด
ไปใช้ในทางที่ผิด
ข้อที่ห้า
ข้อที่ห้า
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะทำสมาธิแผ่เมตตาจิต
จะทำสมาธิแผ่เมตตาจิต
แด่สรรพสัตว์ทั้งหลาย
แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย
เพื่อความสันติสุขของโลกยิ่งขึ้นต่อไป
เพื่อความสันติสุขของโลกยิ่งขึ้นต่อไป
เชิญทั้งสามท่านค่ะ
ส่องแสงธรรมให้ลูกสืบมา
ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ลูกขอตั้งสัจจา ทำสมาธิไม่ย่อท้อ
พระสัพพัญญูผู้ตรัสรู้ชอบโดยพระองค์เอง
ขอ ปฏิญาณก้มกราบกรานแทบบาทหลวงพ่อ
ขอนอบน้อมแด่พ่อแม่ครูอาจารย์ หลวงปู่มั่นภูริทัตโต
ลูกนี้จะสานต่อ
หลวงปู่เจน
งานหลวงพ่อให้เกรียงไกร
เขม ปุญโญ กราบนมัสการท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม
สมาธิเมื่อได้รับการฝึกฝนแล้วนั้น
พระอาจารย์หลวงพ่อ
จะสร้างพลังจิตนี้ให้สูงยิ่งขึ้น
วิริยังสิรินธโร ประธานผู้ก่อตั้งสถาบันพลังจิตตานุภาพ
ผู้ที่ไม่ได้ ทำสมาธินั้น ก็ไม่มีการสร้างพลัง
สวัสดีครับท่าน คณะผู้บริหารท่านคณาจารย์คณะพี่เลี้ยง
มีแต่ใช้ ความนึกความคิด
สถาบันพลังจิตตานุภาพสาขาที่ 50
พร้อมไปด้วย อาสวะกิเลส มีอวิชชาตัณหาอุปทานเป็นต้น ได้เข้ามาอยู่ในจิตนั้น แล้วก็ทำให้จิตนั้นต้องคิดไป โดยการที่ไม่ได้รับการควบคุมที่ถูกต้อง ก็เป็นโอกาส ของพวกกิเลสทำให้ต้องประสบกับบาปหรือประสบกับสิ่งที่ไม่ดี
22 ธันวาวันมหาวิโยคสาธุชนเศร้าโศก วิปโยคหัวใจ เทียนดับสิ้นแสงหลวงพ่อแสดงธรรมบทสุดท้ายเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปสุดอาลัยต้องน้ำตาคลอ เทียนไขเล่มหนึ่งส่องแสงทำให้ลูกสืบมา ลูกขอตั้งสัจจาทำสมาธิไม่ย่อท้อ ขอปฏิญาณก้มกราบกรานแทบบาทหลวงพ่อ ลูกนี้จะสานต่อ งานหลวงพ่อให้เกรียงไกร
ขอเชิญนักศึกษาทุกท่านกล่าวคำอธิษฐานก่อนเดินจงกรมกล่าวตามนะครับ เมตตา
เมตตา
กรุณา
กรุณา
มุทิตา
มุทิตา
อุเบกขา
อุเบกขา
พุทโธ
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 ขอปฏิญาณก้มกราบกรานแทบบาทหลวงพ่อ ลูกนี้จะสานต่อ งานหลวงพ่อให้เกรียงไกร เทียนไขเล่มหนึ่งส่องแสงมากกว่า100 ปี จุดต่อเทียนมากมีทบทวีแสงแห่งปัญญา สอนสิทธิ์ทั้งพ้องตามครรลองแห่งพระพุทธา
ขอเชิญนักศึกษาทุกท่านกล่าวคำแผ่เมตตาหลังเดินจงกรม
ด้วยจิตที่เมตตา
กล่าวตามนะครับ
กรุณาต่อสิทธิ์
สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
สุขิตาโหนตุ
สุขิตาโหนตุ
ขอให้สัตว์ทั้งหลาย
ขอให้สัตว์ทั้งหลาย
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
สาธุสาธุอนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะ
พ้น วัฏสงสารอันยาวนานแห่งความทุกข์ทน ข้ามฝั่งแห่งโอคาพ้น จนหมดสิ้นเวรภัย 22 ธันวาวันมหาวิโยคสาธุชนเศร้าโศก วิปโยคหัวใจ เทียนดับสิ้นแสงหลวงพ่อแสดงธรรมบทสุดท้ายเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป
โครงแบบนะครับ โครงแบบในแผน คือ เราก็จะได้รู้จุดของเรา
สุดอาลัยต้องน้ำตาคลอ เทียนไขเล่มหนึ่งส่องแสงธรรมให้ลูกสืบมา
ถ้าเราไม่ได้ สามารถที่จะ
ลูกขอตั้งสัจจาทำสมาธิไม่ย่อท้อ
หลวงพ่อก็มา
ขอปฏิญาณก้มกราบกรานแทบบาทหลวงพ่อ ลูกนี้จะสานต่อ
ก็ เรียนใช้ประโยชน์และส่วนหนึ่งการ
งานหลวงพ่อให้เกรียงไกร
ซึ่ง มันมี ความสะดวกความทำงานที่เกิดขึ้น มันก็จะมีสามารถ
สมาธิเมื่อได้รับการฝึกฝนแล้วนั้นจะสร้างพลังจิตนี้
ที่จะทำ ที่แต่เราจะประกอบที่หนึ่งนะ
ให้สูงยิ่งขึ้น
ที่ประกอบการ
ผู้ที่ไม่ได้ทำสมาธินั้นก็ไม่มีการสร้างพลัง
เป็น วัดที เป็นที่
มีแต่ใช้
การที่เดินสะดวก
ความนึกความคิด พร้อมไปด้วยอาสวะกิเลสมีอวิชชาตัณหาอุปทานเป็นต้น ได้เข้ามาอยู่ในจิตนั้น
ใน
แล้วก็ทำให้จิตนั้นต้องคิดไป
เรื่องของ อุเบกขา
โดยการที่ไม่ได้รับการควบคุมที่ถูกต้องก็เป็นโอกาสของพวกกิเลสทำให้ต้องประสบกับบาปหรือประสบกับสิ่งที่ไม่ดี
เป็นภาวนา เป็นภาวนา เป็น
22 ธันวาวันมหาวิโยคสาธุชนเศร้าโศก วิปโยคหัวใจ เทียนดับสิ้นแสงหลวงพ่อแสดงธรรมบทสุดท้ายเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป สุดอาลัยต้องน้ำตาคลอ เทียนไขเล่มหนึ่งส่องแสงทำให้ลูกสืบมา ลูกขอตั้งสัจจาทำสมาธิไม่ย่อท้อ ขอปฏิญาณก้มกราบกรานแทบบาทหลวงพ่อ ลูกนี้จะสานต่อ งานหลวงพ่อให้เกรียงไกร ขอปฏิญาณก้มกราบกรานแทบบาทห หลวงพ่อ
ข้าพเจ้า
ลูกนี้จะสานต่อ
ระลึกถึง
งานหลวงพ่อให้เกรียงไกร
คุณพระรัตนตรัย คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ จงมาดลบันดาล ให้ใจของข้าพเจ้า จงรวมลงเป็นสมาธิ พุทโธธัมโมสังโฆ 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 พุทโธ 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 ให้ลูกหลานของใครคือผู้รู้นะครับ
ขอปฏิญาณก้มกราบกรานแทบบาทหลวงพ่อ ลูกนี้จะสานต่อ งานหลวงพ่อให้เกรียงไกร เทียนไขเล่มหนึ่งส่องแสงมากกว่า100 ปี จุดต่อเทียนมากมีทบทวีแสงแห่งปัญญา สอนสิทธิ์ทั้งพ้องตามครรลองแห่งพระพุทธา ด้วยจิตที่เมตตา กรุณาต่อศิษย์ทุกคน เทียนไขเล่มหนึ่งส่องแสงทองแห่งธรรมเรื่อยมา สอนศิษย์ไปทั่วลาเพื่อปัญญาวิมุตติหลุดพ้น วัฏฏะสงสารอันยาวนานแห่งความทุกข์ทน ข้ามฝั่งแห่งโมฆะพ้น
สัมพุทโธ ภะคะวา
จนหมดสิ้นเวรภัย
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
22 ธันวาวันมหาวิโย
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
ค สาธุชนเศร้าโศก
ธัมมังนามัสสา
วิปโยคหัวใจ
มิ สุปฏิปันโน
เทียนดับสิ้นแสงหลวงพ่อแสดงธรรมบทสุดท้าย
ภะคะวะโต สาวกสังโฆ
เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป
สังฆังนะมามิ
สุดอาลัยต้องน้ำตาคลอ
สิริธนิกาหาเถ
เทียนไขเล่มหนึ่งส่องแสงธรรมให้ลูกสืบมา
รา ปูเชมะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ลูกขอตั้งสัจจา
ขอน้อมบูชา
ทำสมาธิไม่ย่อท้อ
หลวงพ่อวิริยังสิรินธโร
ขอ ปฏิญาณก้มกราบกรานแทบบาทหลวงพ่อ
ด้วยเสียงชาติ ด้วยวา
ลูกนี้จะสานต่อ
วันทายะ
งานหลวงพ่อให้เกรียงไกร
ปัจจุโต ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอกราบบูชา
สมาธิเมื่อได้รับการฝึกฝนแล้วนั้น
พระธรรมพระคุณของท่านทุกประการ
จะสร้างพลังจิตนี้ให้สูงยิ่งขึ้น ผู้ที่ไม่ได้ทำสมาธินั้นก็ไม่มีการสร้างพลัง
และยัง พระรัตนตรัย ขอข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีแต่ใช้ความนึกความคิด
เจริญรุ่งเรืองด้วยศรัทธาและภายนอก
พร้อมไปด้วย อาสวะกิเลสมีอวิชชาตัณหาอุปทานเป็นต้น
ได้แก่
ได้เข้ามาอยู่ในจิตนั้นแล้วก็ทำให้จิตนั้นต้องคิดไป
หน้าที่ของการพระ ขอข้าพเจ้าทั้งหลาย
โดยการที่ไม่ได้รับการควบคุมที่ถูกต้องก็เป็นโอกาสของพวกกิเลส
ปราศจากความทุกข์ด้วยกายวาจาใจ ได้แก่
ทำให้ต้องประสบกับบาปหรือประสบกับสิ่งที่ไม่ดี
สวากขาอุปการัง สัมมาสัมพุทธะ ขอพระเจ้าทั้งหลาย มีแต่ความสุขความเจริญ รักษาความให้ปลอดภัยทุกเมื่อ อัมหากัง ธรรมจักขุ จิตตสติ ด้วยการบูชา ของข้าพเจ้าทั้งหลาย จงได้ดวงตาเห็นธรรมะนี้ อัมหากัง พระสวัสดีพระวงศ์
ลูกขอตั้งสัจจา ทำสมาธิไม่ย่อท้อ
ขอ สวัสดีแก่
ขอปฏิญาณก้มกราบกรานแทบบาทหลวงพ่อ ลูกนี้จะสานต่อ งานหลวงพ่อให้เกรียงไกร ขอปฏิญาณก้มกราบกรานแทบบาทหลวงพ่อ ลูกนี้จะสานต่อ งานหลวงพ่อให้เกรียงไกร